ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับกันในรายการแหลงข่าวรอบเกาะช่วงสุดท้ายของรายการเป็นช่วงคุยกับผู้นำ เมื่อที่ผมกับน้องยุ้ยเด็กเกินไหวแหละแต่เดียวนะครับว่าผู้นำวันนี้เราก็ได้เรียนเชิญ คณะกรรมการ ของศิษย์เก่าภูเก็ตวิทยาลัยรุ่นรุ่นอีกมันมีหลายรุ่นนะครับสปวนี่มีหลายรุ่นมากมายรุ่นหลายครามรุ่นไม่หลายครามตั้งแต่จนถึงอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ครับหลายรุ่นแต่รุ่นนี้เป็นรุ่น พี วี พี ดับเบิลยู นะครับ พี ดับเบิลยู ที่เขาเรียก พี ดับเบิลยู เนี่ย พี ดับเบิลยู เก้าเก้า ซึ่งวันนี้คณะกรรมการก็มาจริงๆมีหลายท่านแต่วันนี้มีตัวแทนมาสามท่านนะครับก็มีคุณวิรุณพรแซ่ตันคุณทศพลทศการคุณเกียรติยศเข้าสูงนะครับอันนี้ทั้งสามท่านอยู่กับผมแล้วก่อนอื่นสวัสดีครับทั้งสามท่านครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
อาจจะ อาจจะมี อุตายบางกลางบางนะครับประวัติท่านว่าประธานประธานไม่ใช่ไม่ใช่หัวหน้าประธาน <laughs> ประธานลุ้นก็ที่คุณวิรุณพรนี่คือจริงๆแรงตายได้แต่ว่า เขาเรียกอะไรครับถ้าแรงตายแล้วมันมีพายออกไปแรดนะครับกินกับไปแรดนะครับมันจะเปลี่ยนไปเลยแรงกลางก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตามที่เกริ่นไว้ถูกไหมว่าวันนี้เชิญมาคุยกันเรื่องการจัดฟุตบอลประเพณี
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับมันมีที่มาที่ไปยังไง
อย่างนี้ คือที่มาของบอลประเพณีศิษย์เก่าภูเก็ตวิทยาลัยนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนจะจัดการแข่งขันปีละสองครั้ง
อืม
นะคะ แต่คุยกันใหม่ละ นะก็จะเหลือปีละครั้งค่ะ
ครับ ครับ
เป็นบอลประเพณีให้พี่มาพบน้อง น้องไปพบพี่นะคะ
อืม อืม
ก็จัดเป็น range อายุค่ะ ห้าสิบถึงสี่สิบ หนึ่ง range สี่สิบถึงสี่สิบห้า
ครับ
สี่สิบห้า ลงมา สามสิบ ทั้งหมดมีสี่รุ่น
ครับ
นะคะ
ครับ
จิ๋ว สามสิบ ปีขึ้นไป
อืม
นะคะ เล็ก ค่ะ
ครับ
กลางใหญ่
อืมอืม
ใหญ่ก็พวกลายครามเหมือนที่พี่หน่วยพูดเมื่อกี้นะคะ
อ่าครับครับก็แสดงว่าตอนนี้เราเริ่มมาเป็นปีที่เท่าไหร่นะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าค่ะ
ครั้งที่ห้าแล้วนะครับหมายหมายหมายถึงว่าการจัดบอลประเพณีแนวใหม่นี่นะแนวแนวใหม่ตามความคิดใหม่นี่นะ
ค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกอ๋อที่ผ่านมานี่ครั้งจัดมาห้าครั้งแล้วปีละครั้งหรือว่าปีละกี่ครั้ง
เมื่อก่อนปีละสองครั้งค่ะ
อ๋ออ๋อตอนนี้เอาเป็นว่า สำหรับแนวคิดใหม่ โครงสร้างใหม่ของการขับเคลื่อนบอลประเพณีพี่สู่น้องน้องสู่พี่ก็แล้วแต่จะเป็นรุ่นไหนก็ตามก็ตามแต่แยกเป็นรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่นะครับว่ากันไป ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราจะจัดวันไหนครับ
เริ่มเปิดสนามนะคะ วันที่ สิบห้า มิถุนา
อ๋อครับสิบห้ามิถุนา
ค่ะสิบห้ามิถุนายนนี้วันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับที่ที่ที่ไหนครับที่
อ่า ปีนี้จัดการแข่งขันที่สนาม ที เอ็กซ์ Park หลังราชภัฏค่ะ
อ๋อสนามที่
สนามบอลหญ้าเทียม
ที่ก็อ๋ออ๋ออ๋อครับก็ไปกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แต่จริงๆสปวก็ใช้ที่นั่นมาตลอดนี่นะใช้มาตลอดี
ม มีที่นั่น แล้วก็มีที่
แล้วก็มีที่ดาวรุ่ง
อ๋อดาวรุ่งด้วย
อ่าค่ะ
ดาวรุ่งด้วยใช่ครับเขาเป็นศิษย์เก่า
ใช่ไหมครับอ๋อดาวรุ่งด้วยครับ ครับครับก็ก็ก็ดีนะครับ ทีนี้การจัด แข่งขันกีฬา แบบนี้แข่งขันกีฬาพี่พบน้องน้องพบพี่เนี่ยหรือว่าฟุตบอลประเพณีของสพวเนี่ย เอ่อเป้าหมายของเราวัตถุประสงค์ของเรานี่คือต้องการ
เชื่อมความสามัคคี
เชื่อมความสามัคคี
นะคะ ให้รู้จักการแพ้ ชนะ
อืม
อภัย
อืม
แล้วก็มาสังสรรค์กัน จุดใหญ่ใจความมันคือ
ครับ
จะได้ไปรู้ว่า
คือการรวมกลุ่มมากกว่าครับก็คือแบบกับว่าเป็นกลุ่มภูเก็ตวิทย์กันเหนียวแน่นในจังหวัด
ค่ะ
อ๋อครับเข้าใจ
ได้รู้ว่าใครทำอะไร
อย่าให้มันสูญหาย
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อย่าอย่าให้มันอย่าให้มันอ่าอย่าให้
ให้มันรวมแล้ว
คือยังให้เหนียวแน่นเหมือนเดิมอ่า
ให้เหนียวแน่นเหมือนเดิมใช่ครับเป็นกลุ่ม
บางครั้งบางคราวคนที่ชุดรุ่นรุ่นนี้รุ่นรุ่นคุณวิรุณพรรุ่นของคุณทศพลคุณเกียรติศักดิ์คุณเกียรติยศเนี่ยเอ่อ อยู่ที่นี่บางคนก็ไปเป็นใหญ่เป็นโตต่างจังหวัดอย่างน้อยก็
อืม
เอ่อสักสักครั้งหนึ่งกลับมากลับมาสร้างบรรยากาศเก่าๆกันบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เมื่อครั้งสมัยก่อนเมื่อสมัยเรียนก็ก็ดีครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากการแข่งขันฟุตบอลแล้วเนี่ยของในในส่วนของสปวแล้วเนี่ย ในอนาคตเรามีการมีแนวคิดว่าจะต่อยอดไปกับ สถาบันข้างเคียงไหมเช่น คู่กันตลอดเนี่ยภูเก็ตกับสตรีอย่างนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีมีโอกาสต่อยอดไหม
ก็ต้อง ก็ต้องขอให้เป็นใน ใน ในครั้งถัดถัดไปนะคะเพราะครั้งนี้ก็
ครั้งถัดไปใช่ไหมครับ
คือสตรี อาจจะไม่มีนักฟุตบอลที่ ที่ ที่มากขนาดที่จะมานะคะ
อืมครับครับ
ค่ะ
เอ่อ อันนี้เป็นเป็นแนวคิดของรุ่นนี้หรือว่าหรือว่าเอ่อรุ่นรุ่นพี่เขาทำมาไว้แล้วเรามาต่อยอดเรื่องไง
ก็เป็น เป็นรุ่นพี่ทำมาก่อน
รุ่นพี่ทำมาก่อนแต่เราต้องการที่จะให้มันเป็นลักษณะที่ว่าอ่าเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น
ค่ะ
มาตรฐานใช่มากขึ้นใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นนะครับเพราะรุ่นพี่ที่เขาทำมานี่เขาทำลักษณะที่ว่า เอ่อเขาเรียกรายสะดวกรายสะดวกนะครับคือคือถ้าถ้าพร้อมก็มากัน
ก็คือเป็น อ่าใช่ถ้าถ้าพูดแบบคือก็ดีอยู่แล้วแต่เราก็มาปรับให้มันแบบพัฒนาขึ้นให้เป็นมาตรฐานมากขึ้นประมาณ
ให้เป็นระบบมากขึ้น อ่า
ค่ะ
นั้นครับวางระบบ
ครับก็ดีครับ
ระเบียบ
ทีนี้ในในค่าเขาเรียกค่าใช้จ่ายหรือว่า รายได้ที่จะนำมาเพราะตรงนี้มันแน่นอนนะเพราะไปการแข่งขันนี่มันต้องมีค่าใช้จ่ายสนามบ้างถ้วยบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เราจะมีวิธีการการจัดการอย่างไรครับ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ตั้งไว้ เป็นตัวเลขกลมๆประมาณ สี่แสน บาท
สี่แสนนะครับ
นะคะ แล้วก็จะมีสปอนเซอร์
อืม
ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็สนับสนุนเป็นถ้วยรางวัล
ครับ
แล้วก็เป็นจำนวนเงินที่จะมาจัดใช้จ่ายภายในการจัดการแข่งขัน
โอ้
นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีของทางรองนายกของฉลองก็มอบอุดหนุนเป็นถ้วยรางวัลนะคะ
ครับ อ๋อครับคุณทศพลนะครับ
โดยคุณ โดยคุณเกียรติ
คุณเกียรติเกียรติ
อ๋อคุณเกียรติยศเขา
เกียรติยศค่ะ
ยศ
เขาสูงนะครับครับ
นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของค่าสมัครของแต่ละทีม ปีนี้จะมีทีมเยอะหน่อยนะคะ สี่สิบเอ็ด
ครับ
ทีม
โอ้
ค่าสมัครเราก็เก็บทีมละ ห้าพัน
ครับ
นะคะ แล้วเราก็จะมีถ้วยรางวัลคือทุกทีมที่ลงสมัครต้องได้ถ้วยกลับบ้าน
อ๋อ
นะคะ
คือขอให้คุณพาคุณพาสังขารกับกับ
มาแค่นั้นพอ
รองเท้ามากันแล้วกัน
ครับ
คุณจะได้ถ้วยกลับบ้านแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ เว้นแต่ว่าคุณไม่มาเนี่ยก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าคุณมานี่รับรองว่าคุณได้ถ้วยกลับบ้านแน่นอนอย่างน้อยถ้วยนี้มันก็เป็นเกียรติประวัติว่าเออเรารุ่นนี้นะได้เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลประเพณีซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วเป็นเป็นอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกที่รุ่น อ่า พีดับเบิลยูเก้าเก้า
ดับเบิลยูเก้าเก้า
เขาเขาเขาคิดค้นขึ้นมาต่อยอดรุ่นพี่ขึ้นมา ทีนี้สถานที่ที่สมมติว่าตอนนี้มีคน สพวศิษย์เก่าทุกๆรุ่นแหละเขากำลังดูแม้กระทั่งรุ่นปัจจุบันเนี่ยที่กำลังเรียนอยู่เขาก็อยากที่จะร่วมแข่งขันเนี่ยสาสามารถติดต่อได้ที่ไหนอ่าติดต่อสถานที่
คืออย่างนี้ค่ะ หลักเกณฑ์การแข่งขันต้องเป็นรุ่นที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นรุ่นที่จบ
โอ้ จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วครับทำงานแล้ว
ก็หมายถึงว่าศิษย์เก่าจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่
ที่กลับมาใช่
อ่าศิษย์เก่าจริงๆนะครับศิษย์เก่าจริงฉะนั้นศิษย์ปัจจุบันก็
ค่ะค่ะ
เอ่อเป็นกำลังเป็นกองเชียร์กันแล้วกันนะเป็นกองเชียร์กันแล้วกัน
ให้รู้ว่ามีกิจกรรมแล้วกันถึง
มาร่วมได้ค่ะ
ให้ให้ลอยมาร่วม
เออ
มาร่วมมาร่วม
ไปถึงอายุมาร่วม
มาร่วม
สังสรรค์มาร่วม
ได้
มาช่วยพี่มาช่วยพี่ทำงานอ่ามาช่วยรุ่นพี่ทำงานมาเชียร์มาอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับสมัครได้ที่ไหนครับ
ดู มาเชียร์ แล้ว รับหมดเขตการรับรับสมัครไปแล้ว
อ๋อตอนนี้หมดแล้วนะ
ค่ะ
ที่ว่าสี่สิบ สี่สิบกี่ทีมนะสี่
สี่สิบเอ็ดทีม
สิบเอ็ดทีมครับ
สี่สิบเอ็ดทีมนี่คือแสดงว่าครบแล้ว
ครบ
ครบแล้ว confirm
แล้วก็ตอน
แล้ว
แล้ว
นี้กำลังจะเข้าสู่กระบวนการ
แข่งขัน
เปิดสนามวันที่สิบห้า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สิบห้ามิถุนายนนี้จะเปิดสนามการแข่งขันและเป็นครั้งแรก สี่สิบเอ็ด
ครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้าแต่ว่าหมายถึงตามโครงโครงสร้างใหม่นี่คือครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ก็แสดงว่าสี่สิบเอ็ดทีมแข่งกันแล้ว ผมว่าครึ่งปีเอาไม่อยู่นะ
ร้อยเก้านัด
ร้อยเก้า
ร้อยเก้านัด
หนึ่งร้อยกับเก้านัดค่ะ
ครับ
ก็ก็หนักนะนะครับ
สอง
พอๆกับกกปสนะ
สองอาทิตย์แข่งทุกวัน ครับ
ไล่หลังกันมาไล่หลังตามแบบกปปสเลยนะครับใช้เวลาระยะเวลา
ค่ะ
ก็ก็ดีก็ดี
เพราะเพราะว่าเราจัดเป็นพิเศษนะครับจัด
เพราะ
ครับ
คือว่าผู้แพ้ในรอบแรกสามารถกลับมาแข่งขันได้อีก
โอ้ครับ
จริงๆมันอยู่ที่จำนวนทีมด้วยครับก็คือ บางทีเนี่ยหนึ่งในหนึ่งรุ่นเนี่ยอาจจะมีคนอยากเล่นเยอะทำให้มากกว่าหนึ่งทีมเราเลยเปิดโอกาสให้สามารถส่งได้ไม่เกินสามทีม
ครับ อ๋อดีครับ
ก็เลยคนเข้ามาร่วมเยอะครับ
เผื่อคนที่นายนายกอยู่กับทีม ทีมที่หนึ่งแต่บังเอิญทีมที่หนึ่งอาจจะไม่
ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันทีนี้ก็แข่งไปแข่งมาไม่ไหวแล้วไปอยู่ทีมที่สองดีกว่าเออก็ก็ดีมันหมุนกันอย่างนี้ได้ก็
ค่ะ
คือลักษณะ คือเป้าหมายก็คือต้องการที่จะให้สื่อกีฬาเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมความเป็นพี่เป็นน้องกันได้โดยที่ไม่หลุดออกนอกกรอบได้เลย
<laughs> ใช่ครับใช่
ให้ให้ให้อยู่ในเนี้ยวนอยู่ในเนี้ยนะก็เป็นเรื่องดีเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเป็นแนวคิดที่ดี นอกจากกิจกรรมการแข่งขัน ฟุตบอลแล้ว เป็นฟุตบอลประเพณีของสพววันที่สิบห้าที่จะเกิดขึ้นที่สนามใกล้กับราชภัฏภูเก็ต วันนั้นมีการจัดพิธีอย่างเป็นทางการใหญ่โตมโหฬารไหมมี
ค่ะ
ม
มีคู่บอล
ี
รวมดารา
ครับ
ศิษย์เก่าภูเก็ตวิทยาลัย
ครับ
เตะกับ รวมดาราสื่อมวลชน
ครับ
นะคะ เวลาห้าโมง แล้วเราจะมีพิธีเปิดตอนหกโมง
อืม หกโมงเย็นนะครับก็
ค่ะ
ประธานวันนี้ได้เรียนเชิญท่านท่านใดครับ
ประธาน หลายท่านมากเลยค่ะเพราะมันเป็นพี่เชื่อมน้อง
อ๋อ
น้องเชื่อมพี่
อ๋อก็หมายถึงว่าเอาเอาศิษย์เก่าภูเก็ตวิทยาลัยจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องนายกรัฐมนตรีนะครับเอาศิษย์เก่าสพวนี่แหละครับก็ดีครับดีเห็นด้วยเห็นด้วยใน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 แนวคิดนี้เห็นด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ และปีนี้เราจะมีถ้วยพิเศษนะคะ
ก็ดี ครับ ครับครับ
ของดาวซันโว เนื่องจาก ศิษย์เก่าภูเก็ตวิทย์ทุกคนจะรู้จัก อาจารย์วิภาสทศการ
อืม
นะคะ
ครับ
ท่านเป็นคนสร้างนักฟุตบอล อย่างนิธิปิยพันธ์นี่ท่านก็
อืม
นะคะ
คือจริงๆท่านก็
ครับ
สร้างมา
เหมือนกับ
คือเขาเป็นทายาทค่ะ
อ่าที่ผมเป็นในในในนามตัวแทนของคุณพ่อแล้วกันก็คือจริงๆอ่ะ
อ๋ออ๋อครับครับ
เออเราต้องการจะสร้างถ้วยนี้ขึ้นมาเหมือนกับเป็นถ้วยที่ดาวซันโวของแต่ละรุ่นมีทั้งหมดสี่รุ่นใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นถ้วยที่เพื่อที่จะระลึกถึงความดีของท่านที่สร้างกับจังหวัดภูเก็ตกับโรงเรียนภูเก็ตแล้วก็สร้างนักกีฬาให้จังหวัดภูเก็ตถึงระดับเทศระดับประเทศอย่างที่ยกตัวอย่างคือนิธิปิยพันธ์
อืม อืมอืม ครับ อืม ครับ
ก็เหมือนกับว่าก็คือก็คือถ้วยนี้จะได้มาจากกลุ่มที่เรียกว่า
ศิษย์เก่า
ศิษย์ศิษย์อาจารย์วิภาสทศการ
อืม
ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นเพื่อที่จะระลึกถึงดังที่บอกที่ที่กล่าวไป
ครับ ครับ ครับ
ก็เหมือนกับว่า จะให้ถ้วยนี้เหมือนกับเป็นถ้วยที่เหมือนกับถ้ามองแล้วความสำคัญคือเป็นถ้วยที่สำคัญมากสำหรับนักกีฬาฟุตบอลเหมือนกับเป็นถ้วยนี้ที่สำคัญเลยในในในครั้งนี้ที่คือครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งอื่นเพราะเราเพิ่มถ้วยนี้เข้ามานะครับ
อืม ครับ อ๋อครับก็ดีครับก็ดีอย่างน้อยก็เขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นครูบาอาจารย์ที่ที่มีมีความสำเร็จในการสร้างสร้างคนในเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
ฟุตบอลเนี่ยอย่างน้อยก็
ให้ระลึกถึงท่าน
มันมันถ้าเป็นพระก็เป็นของขลังสิริมงคลอย่างนั้นนะว่าแขวนคอได้อย่างนี้ครับก็ก็ก็ดีครับเป็นเรื่องดี
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ตกลง วันที่สิบห้าเกิดขึ้นแน่นอน
ค่ะ
กับ สี่สิบเอ็ด ทีมที่จะร่วมแข่งขันด้วยระยะเวลาหนึ่งร้อยเก้าวันกับ
ร้อยเก้านัด
หนึ่งร้อยเก้านัดนะครับ
สิบ ประมาณสิบสามวันค่ะ
สิบสามวันหนึ่งร้อยเก้านัดสิบสามวันนะครับกับแข่งขันฟุตบอล ประเพณีของสพวนะครับก็เกิดขึ้น เห็นว่าเมื่อกี้คุยนอกรอบนอกเหนือจากฟุตบอลแล้วมีคอนเสิร์ตอะไรนะ
อ๋อคอนเสิร์ตของอัศนีวสันต์ที่ต้องเลื่อนจากวันที่
ครับ ครับ
สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ
ครับ ครับ
มาเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้
อืม
นะคะ
ครับ
ก็ขอเชิญชวน เพราะว่า สิบ ปี สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ที่อัศนีวสันต์ไม่ได้มาจัดคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบ
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นเพื่อ หนึ่ง ทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ครับ
ทานน้ำใจไทยสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งใช้จ่ายในสโมสรภูเก็ตฟุตซอลยูไนเต็ด ซึ่งเป็นทีมฟุตซอลของจังหวัดนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สาม
อ๋อครับ ครับ
เมื่อวานเพิ่งแพ้ชลบุรี
กำลัง เมื่อวันตอนเมื่อวันกำลังแข่งอยู่นะตอนนี้กำลังแข่งอยู่ฟุตซอลนะครับก็ดีครับเอ่อแล้วก็ฟุตซอลภูเก็ตเนี่ยพูดถึงแล้วก็มันมีก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีเด็กรุ่นจูเนียร์ฟุตซอลจูเนียร์ก็ไปแข่งสิงคโปร์เขาได้
ใช่มีมีมีค่ะ ค่ะ อืม
เขาได้อันดับสองมานะครับคือถือว่าน่าชมเชยนะครับมันกำลังมันกำลังเติบโตได้ดีนี่ถ้ามีถ้าคุณพ่อยังได้ได้นุ่นอยู่นะที่จริงน่าจะเกิดหลายๆเกิดดาวหลายๆดวงก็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 ดีนะครับทีนี้ในในในกลุ่มของ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
พี ดับเบิลยู เก้าเก้า นะครับนอกเหนือจากกิจกรรมฟุตบอลแล้วเนี่ยเรามีอะไรอีกไหมที่จะต้องนำเสนอต่อพี่น้องเพื่อนเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวสปวชาวฟ้าขาวเนี่ยให้รับรู้ว่าน่าจะร่วมกันทำมีอะไรอีกไหม
ก็ตอนนี้ถ้าเงินที่เหลือจากครั้งนี้การจัดฟุตบอล
อ่าครับ
จัดการครั้งนี้
ครั้งนี้นะคะปกติบอลประเพณีจะไม่ให้มีรายได้เกิดขึ้น
ครับ อืม
คือมีเหลือต้องใช้ให้หมดนะคะ
อืม
ก็ถ้าเหลือนะ
ครับ
ถ้าเหลือนะคะ ก็จะเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ไปทำบุญบริจาคกัน แต่เดี๋ยวจะนัดอีกทีนึงว่าที่ไหน
อ๋อ
จะทำ
อ๋อ
เมื่อ
อะไร
ครับ
ไหร่
ครับ
ดีครับดีดีครับคืออย่างน้อยสมมตินะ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 เอออย่างน้อยอ่ารุ่นเนี้ยรุ่น
ทำอะไร
พี ดับเบิลยู หรือว่า พี ดับเบิลยู เก้าเก้า เนี่ยของอ่าภูเก็ตวิทยาลัยเอานี่เงินสมมติเงินเหลืออยู่ซื้อเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ก็
จะได้ช่วยชีวิตคนอย่างนี้สมมตินะมัน
อะไรก็ได้
ค่ะ
ก็มันก็เป็นเรื่องดีนะครับหรือใครจะร่วมสมทบอีกก็ไม่ว่ากัน
อืม
ก็ก็ดีครับกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่ทำกิจกรรมในนามของ พี ดับเบิลยู เก้าเก้า เนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
แรกใช่ครับ
ปีนี้เป็นเจ้าภาพไหมครับศิษย์เก่าหมายถึงปีหน้านี่ปีห้าแปดเนี่ย
อ๋อแล้วถ้าท่านดูแล้วยังเป็นเด็กอยู่เลยครับถ้ามอง
เด็กอ๋อครับไม่ไม่ผมกำลังสงสัยว่าเออเห็นกำลังเขาเรียกอะไรอ่ากำลังสร้างพลังเข้มแข็ง
ก็เดี๋ยวก็เราลองดู ครับ ก็ก็
เอ่อเหมือนกับจะเตรียมการว่าปีหน้าเนี่ย
กำลังคุยอยู่
อ๋อเดี๋ยว
ถึง
อ่า ประชาสัมพันธ์แทน แทนรุ่นพี่
อ่าครับ
เพราะว่างานศิษย์เก่าภูเก็ตวิทยาลัยที่จัดที่สนาม ถัดจากรุ่นของเพชรสีฟ้า
ครับ
นะคะ
ครับ
ปีหน้าก็จะเป็นรุ่นเฟื่องฟ้าค่ะ
อ๋อเฟื่องฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เฟื่องฟ้า
รุ่นเฟื่องฟ้ารุ่นเฟื่องฟ้านี่เป็นรุ่นของรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเป็นรุ่นของคุณอ่าปรีชาใจอ่านไหม
ทางกฎ ถ้า ใช่ธนชาติบุญสูงสทวิสุทธิ์พรหมทอง
คุณคน เอ่อ เอ่อ
แล้วก็คุณวัฒนพลเอ่งชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อครับครับครับซุปเฟื่องฟ้านะครับรุ่นเฟื่องฟ้า ปีหน้าก็ดีนะครับก็ คือความเข้มแข็งของชาวสปวของชาวฟ้าขาวเนี่ยถือว่าเป็นความเข้มแข็งที่ที่มีคุณภาพนะครับเป็นความเข้มแข็งที่ เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกลไกของสังคมจะเห็นได้หลายๆหลายๆกลุ่มหลายๆหลายๆรุ่นที่เขาทำเพื่อส่วนรวมนี่เหมือนรุ่นนี้ งานกีฬาก็เห็นด้วยตรงที่ว่าเงินมันเหลือสมมติได้กำไรมาเงินเหลือ ไม่มีนโยบายเก็บไว้ ให้ไปจ่ายเพื่อสาธารณกุศล ก็นัดกันทำก็เป็นเรื่องดี นะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เมื่อเมื่อได้ทีมครบแล้วสี่สิบเอ็ดทีม กำหนดเวลามีแล้ว ทีนี้มันมีอะไรบ้างไหมที่จะต้องเชิญชวน ศิษย์เก่าเข้ามาเข้ามาร่วมกับกลุ่มนี้ครับมีอะไรบ้างไหม
มีกิจกรรมค่ะ
ครับคือ
นะคะ มีดนตรี
อืม
มีลานกิจกรรม
ครับ
นะคะ ตลอดการแข่งขัน
ครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ
เจ็ด
เจ็ด
ครับ
นะคะ เราจะมีกิจกรรมทุกวัน
ครับ
อาจจะเป็นดนตรีบ้างโฟกซองบ้างนะคะ
หมายถึงที่สนามฟุตบอลเลยใช่
ใช่
ใช่
ไหมอ๋อ
ค่ะ
สนามฟุตบอลเลยครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับเชิญชวนเหมือนกับว่าถือว่าเป็นงานภูเก็ตวิทยาลัยแล้วกัน
อ๋อ อืมอืม
รุ่นไหนที่อายุไม่ถึงก็สามารถไปร่วมกันได้
อืม
ทั้งแบบพาลูกอะไรไปก็ได้ไปเพราะเรามีอาหารอะไรอยู่แล้วครับไปดูกันคือไปเจอแล้วไปเจอเพื่อนเก่าเจอรุ่นน้องเจอรุ่นพี่
สนุกสนาน ครับเป็นลักษณะงาน อืม
แบบแลกเปลี่ยนกับความ คือรู้จักดีกว่าครับในในในจังหวัดคือเราได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่ ดีกว่าพอเราก็จะสัมพันธ์กันได้มองเห็นภาพมองเห็นภาพครับคือเราสัมพันธ์กันได้แล้วก็
ครับ ใช่
คนที่ชอบกีฬาก็ไปเล่นกีฬาคนที่ชอบ
ก็นั่งข้างนอกใช่
คอนเสิร์ตก็ไปนั่ง ดูกันนั่งนั่งคุยกันไม่ต้องไปถึงไปเจอหน้ากันที่กลางกลางกลางตลาดกลางเมือง
ก็ ไม่กล้าทัก
คนนี้สงสัยรุ่นนั้นรุ่นรุ่นไหนรุ่นไหนอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้ารถยางแตกยังพอได้ช่วยกันนะคะ
ใช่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 รถยางแตก
พี่น้องค่ะ
หรือเกิดอะไรที่ไม่สบายเกิดเป็นลมเป็นแรงอะไรขึ้นมาก็จะได้จะได้ช่วยกันได้ก็ดีครับถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีเป็นแนวคิดที่ดี
ค่ะ
เอ่อ ก็เวลาเหลือประมาณอีกสองนาทีสามนาทีมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมเชิญเลยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้ไปร่วมกิจกรรม ชมเชียร์ ไปพบปะสังสรรค์กันนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ถึงแม้ใครที่ไม่ใช่ศิษย์เก่าภูเก็ตวิทยาลัย เรายินดีค่ะนะคะ ยังไงเราก็อยู่จังหวัดเดียวกันนะคะ เชิญชวนค่ะ สิบห้า มิถุนา เปิดสนามตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ครับ อ้าว คุณทศพลใช่ไหม
ครับ
เอ้ยทศพลทศการเอา
ทศพล ก็ เช่นกันครับก็อยากให้เชิญชวนไปกัน ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งแล้วกันครับที่เกิดขึ้นของชาวภูเก็ตวิทยาลัย ก็ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ ดีที่เกิดขึ้นแล้วกันครับก็ขอให้ทุกคน ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครับ
ครับ ครับคุณ เกียรติยศ ครับเชิญเลยครับ
ก็เหมือนกันครับ ก็ขอเรียนเชิญ ถ้าเกิดน้องๆในศิษย์ เก่าพวหรือว่าน้องที่กำลังศึกษาอยู่ ถ้าสนใจในด้านกีฬา คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันยินดีต้อนรับเพื่อมาศึกษา
อืม
อืมมาช่วย ให้ฟุตบอลศิษย์เก่าพวผ่านไปได้ดี ก็ในส่วนผมผมยินดีต้อนรับน้องๆที่จะมาช่วยงานศิษย์เก่าในครั้งนี้ให้ผ่านไปได้ดีครับ เช่นเดียวกันครับ
ครับ ก็ทั้งสามท่านนะครับคุณวิรุณพรแซ่ตันคุณทศพลทศการและคุณเกียรติยศเขาสูงนะครับในนามของคณะกรรมการสปวรุ่น พี ดับเบิลยู เก้าเก้า นะครับที่กำลังจะจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมโหฬารโดยใช้สื่อกีฬา ฟุตบอลมาเป็นสื่อในการเชื่อม เชื่อมความเป็นพี่น้องเชื่อมความเป็นเลือดสีเดียวกันก็คือฟ้าขาวให้เหนียวแน่นกลมเกลียวเหนียวแน่น ให้เหมือนกับที่ครูเคยสั่งสอนพวกเรา ครูเคยให้ความหมายให้คุณค่าชีวิตของพวกเราทุกๆรุ่นทุกๆเพศทุกๆวัย ที่ใจเดียวกันก็คือใจของชาวฟ้าขาวนะครับจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่แต่งานนี้รุ่น พี ดับเบิลยู เก้าเก้า ได้ตั้งใจทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อที่จะให้ ความเข้มของเลือดฟ้าขาว เด่นตระหง่านอยู่บนผืนแผ่นดิน จังหวัดภูเก็ตและก็ให้สังคมได้รับรู้ว่าชาวฟ้าขาว เราไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างสูงครับ
มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือ งานที่สำคัญของชาวฟ้าขาวนะครับ พี ดับเบิลยู เก้าเก้า ฟุตบอลแหลกกันใน แหลกกันในเจ็บตาเลยนะครับวันที่สิบห้านี่ลืมเลยเดี๋ยวสนามฟุตบอลกายราชภัฏไปกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราทั้งหมดลาไปเพียงเท่านี้ สิ่งที่จะก่อเกิดก็คือจะอยู่สถาบันไหนก็ตามใจเราคือทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของแผ่นดินเป็นลูกหลานที่ดีของบรรพบุรุษของชาวภูเก็ตที่จะช่วยกันคิดรวมกันทำเฝ้าระวังสร้างสรรค์ท้องถิ่นแผ่นดินของเราให้มีการพัฒนาในเชิงคุณภาพมีความเจริญก้าวหน้ากันต่อไปรุ่นต่อรุ่น คนต่อคนแล้วก็สังคมต่อสังคมสร้างความเข้มแข็งรวมกันนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ